สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานครับวันนี้พาพี่น้องครับมาเลือกเอางัวงามครับพันธุกรรมดีๆครับราคาเกษตรกรจับต้องได้ครับพี่น้อง วันนี้พบกันอีกครั้งครับกับพิกัดเขาคอกของหมอลำตี่วัวงามอำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามพี่น้อง บ่เสียเวลาครับเดี๋ยวไปทักทายกับหมอลำได้เลยครับ
โอเคป่ะ
หมอลำสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีท้าวเงาะครับสวัสดี
ครับผม
ไอ
สัญลักษณ์วัวงามต้องหมอลำตี
แมนครับสวัสดีพี่น้องนะครับสวัสดี
ครับพี่น้อง
FC ของท้าวเงาะ
ครับผม
FC ของหมอลำตีนะครับ
ครับ
ครับอยู่ใดก็
มื้อนี้ก็ได้งัวงามมาเต็มคอกคือเก่า
เต็มข้อคือเก่าครับพี่น้องเลือกสรรเบิ่งนะครับแล้วมื้อนี้จะเน้นไปทั้งแม่ลูกนะครับสวยๆเป็นแม่สดลูกสวยนะครับคลิปนี้
ครับพี่น้อง ครับ แม่ลูก แม่สดลูกสวยแม่ลูกแรกก็มี
ครับลูกเด็ดๆมีครับ
ซื้อ2ได้3ก็มี
หนุ่มรอกับมีคือเก่าครับอนาคตพ่อพันธุ์แมนครับ
หนุ่มรอก็มีเหมือนเดิมเนาะ ราคาบ่ทั้งตรงกัน
ครับผม
ครับพี่น้อง พิกัดบ้านไหนครับผม
ครับพิกัดนะครับไปหามาแวนะครับบ้านโน้นเจริญครับตำบลแวงดงอำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามนะครับ
ครับผม
พี่น้องติดต่อได้หมายเลขโทรศัพท์ที่ติดต่อได้นะครับหมายเลข 0981127829 นะครับอีกหมายเลขหนึ่ง 0838253758 ID Line นะครับพี่น้องไปที่หมายเลขโทรศัพท์ 0838253758 นะครับ add ไลน์กับ 0838253758 แล้วก็ add เฟซนะครับหมอลำตีงัวงามนะครับ
Facebook หมอลำตีวัวงามเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้พี่น้องครับพี่น้อง
ครับพี่น้องกันถึงพี่น้องมาเบิ้งตัวจริงกับพี่น้องเบิ้ง GPS เป็นกับปักหมุดมาบ้านหมอลำตีนะครับฮอดคอกักนะครับ
ฮอดครับกักเลยบ้านหมอลำตีครับมีที่ตั้งแน่นอนครับพี่น้องการรับการตำหนิก็สากลทั่วไป
ฮอดนี่เลยครับ ครับ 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 ทั่วไปครับ
ครับแล้วก็การขนส่ง
การขนส่งนะครับที่150กิโลแรกนะครับก็อยู่กับการพูดคุยเขาครับ
ส่งฟรี 150กิโลเมตรแรกแต่
ครับ
ส่วนใหญ่ก็ไปจบที่การส่งฟรีหมด
ส่งฟรีนะครับพี่น้องพูดคุยต่อรองกันได้คือเขาครับระยะทางการส่งนะครับ
ครับเพราะว่า วัวทุกตัวต่อรองแล้วก็ส่งฟรีได้ครับอยู่ที่การพูดคุยกัน
ครับผม การพูดคุยกันครับ
เอาไปชมตัวแรกครับพี่น้องอยากชมไม่ไหวครับผมไปเลยครับ เอาตัวแรกพี่น้องเดี๋ยวพาไปชมตัวแรกแหกหมานครับเป็นแม่สาว
เป็นสาวทองแรกครับ
เป็นแม่สาวทองแรกเฟรมใหญ่ๆแม่สาวแดงบูทครบเครื่อง
ครับสวยๆ
ตัวนี้ท้องพ่อไดครับผม
ครับพอใช้ F31 นะครับใบหลอดเอกสารครบนะครับ
ท้องพ่อ KF31 ได้จักเดือนแล้วครับตัวนี้
ครับ ได้5 เดือนครับ
5 เดือนพี่น้องเป็นแม่สาวนะครับแม่สาวท้องแรกครับไผมักงัวแม่สาวท้องแรกครับวันนี้จัดให้ตัวใหญ่ๆโค่นหางใหญ่ๆโบทครบเครื่อง
ใหญ่ครับ
สูงประมาณ100เท่าไหร่ครับผม
145บวกๆครับ
ประมาณ145บวกๆเป็นแม่สาวท้องแรกแข้งขาใหญ่ เอาไปรอกินน่องล่อรุ่นเพศเนาะ
แม่นครับ
ลำตัวยาวครับสูงประมาณ145เอกสารใบหลอดมีครบนะครับ
ครบ
แต่ว่าเพื่อกระชับเวลานะครับพี่น้องเบื้องเนื้อหนังต้นโตเพิ่น
ครับเป็นเครื่องหางเครื่องอย่างให้เพิ่นเบิ่ง
โคนหางใหญ่ๆสูง145ตัวแรกแห้งหมานเปิดราคาเท่าไหร่ครับผม
เปิดไว้ที่ 27,500 บาทครับพี่น้องครับ
สาวทองแรก
สวยๆเลยครับพี่น้อง
27,500ครับพี่น้อง อันนี้เป็นงัวเฟรมใหญ่ครับพี่น้อง
ฟังว่าผิดครับ
ตะกี้เขาเปิดหลักซีบนนี้ครับ 27,500 บาท
ครับ
เป็นราคาห้องอีก
ครับกับตัวร้องในนิดน้อยนะครับ
ต่อได้ ต่อรองได้อีกนิดนึงครับพี่น้องเพราะว่าได้คุยกัน
ครับ พอได้ แมนครับพอได้คุยกันนะครับโทรมา
พี่น้องพอได้คุยกันต่อได้แถมส่งฟรี
ครับ พี่น้องมักยาวๆคือรถไฟครับ
27,500 เป็นราคา ร้องต่อรองได้ แล้วก็ส่งฟรีได้ครับพี่น้อง
ครับรวมส่ง 150 กิโลครับ
150 กิโลเมตรแรกครับ พี่น้องยาวๆแบบนี้ครับเอาไปล่อรุ่นเพศครับพี่น้องแม่สาวทองแรกเฟรมใหญ่ๆครับถูกใจแน่นอนครับผม ชุดต่อไปครับผม ชุดต่อไปครับเป็นเบอร์2พี่น้องทีเด็ดของวันนี้อีกตัวเป็นหนุ่มรออนาคตพอพันธุ์เนาะครับเนาะป๊าดนอกจากก่ออะไรครับพี่น้องหนังหนาอายาเลย ตัวนี้ลูกพ่อไหนครับหมอลำ
ลูกช็อกโกแลตนะครับ
ลูกชายช็อกโกแลตได้กี่เดือนแล้วครับตัวนี้
ได้18 เดือนแล้วครับ
8 เดือนพี่น้องเบิ้งเนื้อหนังตนโตสำหรับผู้ใดกำลังมองหาหนุ่มรออนาคตพอพันธุ์พี่น้องเบิ้งโค่นหาง โอ้ใหญ่กว่าฝ่ามือ8 เดือน
เนื้อครับเลี่ยมตัวพี่น้องเบิ้ง
เอกสารใบหลอดมีครบนะครับพี่น้องอ่ะเบิ้งเม็ดสีมันจัดจ้าน หนังหนาอาญะเลยพี่น้อง อ่ะรอตันตันพี่น้องสำหรับใครที่กำลังมองหาหนุ่มหล่ออนาคตพ่อพันธุ์อ่ะไข่ดำ2 ใบพี่น้องแข้งขาใหญ่ตัวนี้เป็นรอยเปื้อนขี่ธรรมดานะครับพี่น้อง
เจอมันนอนฉี่ครับ
นะครับนอนขี่ธรรมดาอ่ะ
เห็นพี่น้องเบิ้งชัดๆนะครับ
8 เดือนพี่น้องเบิ้งเนื้อหนังต้นโตเพิ่น
เนื้อหนัง
เอาไปเป็นหนุ่มหล่ออนาคตพ่อพันธุ์
ขึ้นรถทับได้สบาย
ว้ายน้องเบิ้งเนื้อหนังหนังอายะเลยแข้งขาบ้ององศาหนารอ
หูกินซ้ำ
สูงประมาณ 100ตัวใดครับตัวนี้
125ได้อยู่หรอกครับ
ประมาณ 125บวกๆครับ
ครับสิเป็น130 คนนะครับ
อ่ะ เอาแบ่งปันสำหรับพี่น้องเบิ้งแผ่นหลังอ่ะ นอกตั้งแล้วพี่น้องเอาแผ่นหลังแตกๆกว้างๆ เอาตัวนี้เปิดราคาอยู่เท่าไหร่ครับผมหมอลำ
27,500 บาทครับ
เอาราคาเบาๆเลย
ครับเบาๆเลยครับ
27,500พี่น้องหนุ่มรออนาคตพ่อพันธุ์หาตัวจับยากครับตัวนี้
แม่นครับ
พี่น้องเบิ้งเนื้อหนังพุ่งคุ้มรอเบิ้ง นี่หน้าตาเพิ่น ราคานี่ยังต่อได้บ่ครับผม
แต่ราคานี่ก็เอาตรงๆว่าตรงๆนะครับคือราคาพร้อมส่ง 150กิโลซะครับ
เป็นราคารวมส่งฟรีเลยเนาะ
แม่นครับ
สำหรับ EP นี้เพราะว่า EP ที่แล้วเราเปิดอยู่30,000กว่าแล้วครับพี่น้อง
แม่นครับ
บอกมาตามตัวว่า EP ที่แล้วเราเปิด 30,000 กว่าแต่ว่าราคายังบ่ถึงได้กัน
แม่นครับ
มื้อนี้ก็เลยเอาจัดราคาขายเลยเนาะ
ราคาขายเลยครับ
เอาไปถูกใจราคานี่รวมส่งฟรีนะครับ
เบิ่งเลยครับ
27,500 บาทนะครับ
เนื้อหนังพี่น้องอยากให้มาเบิ่งตัวแท้อยู่
ตัวนี้ ทีท้ายมากพี่น้องบ่แพ้ไผครับพี่น้องกับราคานี้นะครับ บ่เป็นร่องไผแน่นอนครับรับประกันได้เลย
500 บาท
27,500 เป็นราคาขาย ใครถูกใจราคานี้พี่น้องโทรเลยครับพี่น้องนี่เบิ้งโค่นหางเบิ้ง ลูกของเคฟนะครับเนาะ
ลูกของช็อกโกแลต
เอาช็อกโกแลตพี่น้อง8 เดือน
แม่นครับเม็ดสีแดง
เม็ดสีจัดจ้านครับนี่องศาใดใครได้เล็บงามนะครับ ฝั่งนี้เพิ่นจะนอนขี่เพิ่นเนาะ
แม่นครับสองฝั่งสีคือกันเบิดครับ
พี่น้อง สีสองฝั่งเหมือนกันเลย
แดงเม็ดมะขามครับ500 บาท
27,500 ไปโทษก่อนไหนก่อนนะครับพี่น้องตัวนี้
รวมส่งให้เลยครับ
ซื้อว่าที่เด็ดเลย หนาเลยครับพี่น้องย่างหนาเลย อ่ะลึกๆแบบนี้ครับหนังย่นๆอ่ะทีเด็ดของวันนี้อีกตัวหนึ่งครับและเป็นราคาจัดโปรความเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
คิดที่แล้วเขาเปิด30,000กว่ากับต่อรองได้
30,000 กว่านะครับกับบ่จบกันนะครับส่งไกลพอครับ
มันบ่จบเมืองมันทรงไก่ครับพี่น้อง
ก็คือลำปางนะครับ
ลำปางครับ
ก็เลยว่าโอ้ราคาแม่นครับแม่นภาคเหนือนะครับ
ส่วนใหญ่อยู่ภาคเหนือภาคกลางแล้วก็ราคามันยังบ่ตรงกันเนาะมื้อนี้เลยว่าจัดโปรเป็นราคาขายเลยรวมส่งฟรี
ครับมีพี่น้องอยู่ใกล้ๆเนาะรวมส่งฟรีเลย 27,500 บาท
27,500ครับยังหนาเลยครับพี่น้องคุ้มแน่นอนครับพี่น้องตัวนี้รับประกันเลย อ่ะเอาชุดต่อไปครับผม
ดูดนุ่มตับๆอยู่
เดี๋ยวชุดต่อไปนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าสู่โหมด แม่ลูกเนาะ มื้อนี้มีแม่ลูกหลายโคมอยู่เนาะ
แม่สดลูกสวย หลายโคมนะครับไม่เด็ดๆเลยครับ
พี่น้องชมกันไปให้จบคลิปครับมีทีเด็ดแน่นอนครับขอไปโคมแรกแหกหมานครับพี่น้อง
โคมแรกแหกหมาน
เป็นแม่ลูกหนังหนาๆลูกสาวพร้อม
ลูกสาวครับ
ตัวนี้ลูกสาวพอได้ครับผม
KF68 ครับ
ลูกสาว KF68
ใจลูกขันเทพเลยครับแม่นี่
หนังย่นย่นแดงโบ๊ทเข้มสีเม็ดมะขามนะครับพี่น้อง
เม็ดมะขามเลยครับ
เม็ดมะขามจัดๆเลย
เนื้อหนัง
อันนี้เฮ็ดเขาเรียบร้อย
เฮ็ดเขาให้แล้วนะครับ
ทำเขาให้เรียบร้อยพี่น้อง
แต่ตื่นๆแน่นะครับเพิ่งเฮ็ดเขานะครับ
เพิ่งเฮ็ดเขาไปนะครับพี่น้องมันตื่นกล่องนิดหน่อย
อันนี้งัวก็คือต้องบอกพี่น้องนะงัวพี่น้องคนบ้านเดียวกันคือเราจำเป็นต้องใช้เงินนะครับก็เลยไปแม่นครับเลยไปยกคอกกันมานะครับ
งัวบ้านเดียวกันนี่เนาะ แบ่งปันมาเลี้ยงครับเป็นแม่หัวโลนตัวนี้ลูกแรกวะครับหมอลำ
งัวไทยบ้านนะครับ ลูกแรกนะครับ
ลูกแรกครับ
แม่ก็เฮ็ดเขานะครับ
ลูกสาว KF31 อายุเพิ่น
KF68
KF68 จักเดือนแล้วครับ
ได้ 5 เดือนนะครับ
5 เดือนถ้าว่าใจลูกเก่งเนาะเอาพี่น้องแดงครับพี่น้องแดงส่ำเลยครับลูกสาวเพิ่น
พ้นหางยังแม่มาเต็มครับ
แม่สูงร้อยเท่าไหร่ครับตัวนี้
แม่ก็สิได้140อยู่หรอครับ
แม่ประมาณ140ครับพี่น้องเป็นแม่หัวโลนลูกสาวพี่น้องเบิ้งการเดินการก้าวครับโบ๊ทครบเครื่อง
ยางมาพี่ เบิ้งให้เพิ่นเบิ้ง
สวยๆนี่ครับโคนหางใหญ่ๆนี่ครับเดี๋ยวไปเบิ้งแม่เดี๋ยวสอบถามราคาเลย
ลัดมาไป เดี๋ยวไล่ลูก
คมนี่ หมอลำเปิดไปเท่าไหร่ครับผม
คมนี่เปิดไปที่ 37,000 บาทครับลูกเด็ดๆปันเงินแสนนะครับ
แม่ลูก แม่หัวโลนลูกหัวโลน
ลูกหัวโลดนี่แหละครับ
ลูกแรก
ลูกแรกครับ
37,000
คันครับ
ป้าพี่น้อง เป็นง่วงงามเลยนะครับพี่น้องเป็นง่วงงาม
เดี๋ยวไปไล่ลูกสาวนี่ครับ
นี่เป็นลูกแรก
งัวไทยบ้านบ้านเดียวกันนี่แหละครับเราก็เรียนงัว
เป็นง่วงบ้านๆเพิ่นก็เลี้ยงหญ้าเลี้ยงหยังธรรมดาเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นบ่ได้อัดอาหารนะพี่น้อง ลูกสาวกำลังมานะครับพี่น้องพูดพุ่นน่ะเบิ่งท่าการเดินการย่างการก้าวครับพี่น้องนี่
หญ้าก็สิพอๆไปแต่ดูดนมเก่งนะครับ
แดงสีเม็ดมะขามเลยนะครับ นี่เบิ่งพ่ออาญะเลย หนอกตั้งหลังตรง
เบิ่งเลยครับ ลูกสาว KF68 ครับ
ใจลูกเก่ง K68
แม่นครับ 7,000 บาทครับพี่น้อง
37,000 บาทพี่น้องโคมแรก
ห้องจ้อๆนะครับ
ที่เด็ดเลยครับแข้งขาใหญ่นะครับแดงโบดครบเครื่องสีเม็ดมะขามต่อได้อีกบ่ครับ
ก็นิดหน่อยนะครับ
ต่อได้นิดหน่อยบ่ได้ห้องพันหลายเนาะ
แม่นครับ บ่ได้ห้องพันหลายนะครับ
เอาแบ่งปันกันไปเลี้ยงพี่น้องเอา ถูกตัวละหมื่นกว่าบาท <laughs> ถึงตัวละ18,000ครับพี่น้องอันนี้คือราคาก่อนต่อครับพี่น้องเป็นราคาก่อนต่อนะครับ
กินนมคักแต่ได้ครับนี่ได้กินนม
ลูกนี่ผมว่าเป็นสาวก็ได้เกินได้ทุนแล้ว
ได้เกินทุนครับเพราะว่า
30,000 กว่านี่ได้แล้วครับพี่น้อง
มันเป็นงัวงามแล้วครับงัวแม่ลูกแม่สาวหน่อยตัวนี้
คันอัดอาหารดีๆแล้วพี่น้องโอ้คันเขาฟาร์มยังไงเนาะ ใจลูกเก่งครับเอาคมได้แห้งมันครับ37,000 บาทครับต่อรองได้ส่งฟรีไม่ไกลส่งฟรีได้ครับผมชุดต่อไปตัวต่อไปเป็นแม่ลูก
นะครับ 7,000 บาท
<laughs> โคมที่สองครับพี่น้องที่เด็ดอีกโคมหนึ่งครับ
ที่เด็ดครับ
โคมนี้พิเศษ
หัวตึก ไอ้หัวคู่นี้กับคู่ที่แล้วครับหัวคอกเดียวกันหมอคอกมานะครับ
คอกเดียวกันเลย
หัวไทยบ้านผมเนี่ย
แต่ว่าตัวนี้โล้นธรรมชาติ
อันนี้โล้นธรรมชาติครับแม่โล้นธรรมชาตินะครับอันนี้โล้นธรรมชาตินะครับ
แม่โล้นธรรมชาติลูกสาวโล้นป่ะครับผม
ลูกสาวกับกนาจะโล้นอยู่นะครับ
น่าจะโล้นเนาะเขาไม่ต้องเห็น
แม่มีตุปุซื้อไหมครับ
ครับพี่น้องเอาลูกสาวตัวดีเลยครับ
ลูกสาว KF31 นะครับตัวนี้
ตัวนี้กับลูกแรกป่ะครับผม
ลูกแรกนะครับ
เป็นแม่สดลูกสวย
สวยนะครับ ลูก KF
ลูกสาว KF31
มองดีคือซื้อ2ใน3นะครับ
เอาพิเศษพร้อมตัวนี้แม่ท้อง6
แม่ท้อง6 เดือนนะครับ
เดือน
แม่นครับ ท้อง KF31 อีกนะครับ
ลูกกับ KF31 แม่ท้อง KF31
ลูกสาว KF31 นะครับ หัวไทยบ้านนะครับ
แม่ท้องกี่เดือนครับหมอลำ
6 เดือนนะครับ
6 เดือนแสดงว่าลูกนี่ต้อง
ลูกที่ครับ
8-9 เดือน
แม่นครับลูกมี 8-9 เดือนนะครับ
ประมาณนั้นพี่น้องแม่ให้ลูกที่เป็นแม่ลูกแรกครับพี่น้อง
ลูกแรกนะครับ สดครับ แม่สดลูกสวย
แม่สูงร้อยเท่าไหร่ครับตัวนี้
แม่ก็สิปรับเอาคือ140บวกลบนะครับ
ประมาณ140บวกลบเบิ้งแม่ก่อนครับก็ได้
40 ได้อยู่หรอครับ 40
โล้นธรรมชาติสูง
ไปไล่ลูกออกมาลูกไป
140ลำตัวยาวครับพี่น้องอ่ะว้าเต่านมเหมือน
ปิดประตูไว้ นมกะทิเป็นติ้งแน่นะครับพี่น้องตีบ่แต่ว่าทั้งขอบทั้งฟ้าบ่ตีนะครับเด้อ
นมติงแจ้ง บอตีครับพี่น้องว่าตั้งให้ลูกงามเลยครับพี่น้องลูกเปิดอายะมาแล้ว อ่ะลูก KF31 ประมาณ 8 เดือน
ลูกเค
9 เดือนแม่ท้องอีก
6 เดือนครับ
6 เดือน ตรวจท้องเรียบร้อยมีคลิปวิดีโอการตรวจ
ตรวจท้องเรียบร้อยครับ
ซื้อ2ได้3นะครับ
ไปไล่ลูกมา
อ่ะเดี๋ยวไล่ลูกมาแป๊บหนึ่งครับพี่น้อง
ล้นธรรมชาตินะครับเบิ้งใบหน้าให้เพิ่นเบิ้งใบหน้านะ
นี่โหล่นธรรมชาติครับ
อันนี้ล้นธรรมชาติเลยหัวโพนะครับ
สวยๆนี่ครับลูกสาวเพิ่นนี่ อ่ะดื้อจักหน่อยครับพี่น้องเพิ่นอยากเขาคอกกับหมู
เดือจักน้อย
เอาซื้อ2ได้3คมนี่ราคาเท่าไหร่ครับผม
ครับเปิดไว้ที่ 44,000 บาทครับพี่น้องว่าผิดหวังครับเหมาไว้ก็ได้ครับสองโคมที่แล้วนะ
44,000 อ่ะ เหมา 2คมราคาพิเศษเลยนะครับพี่น้อง
ครับจะอยู่น้ำกันนะครับหัวสองโคมนี่กับเจ้าของหัว
44,000 แสดงว่าถูกตัวละ
คนเดียวกันนะครับ
22,000 บาทนะครับพี่น้องอันนี้คือราคาก่อนต่อ
เด็ดๆเลยครับ
อ่ะลูกก็คุ้มพี่น้องแม่ก็ท้องอีก6
เบิ้งค้นหาง
เดือน
ทอง KF31 อีกนะครับ
อ่ะ KF31 พร้อมนี่เบิ้งโค่นหางใหญ่ๆ 44,000 เป็นราคาห้อง
ครับ
ต่อรองได้โอ้สำหรับผู้ใดที่อยากได้ง่วงงามเนาะ
ต่อรองได้ครับนิดหน่อยครับ ครับ
ห้ามพลาดเลยครับพี่น้องชุดนี้ที่เด็ด
ครับ ครับคลิปนี้
อ่ะสายใหม่แน่นอน
ครับ
<laughs> ชุดนี้ว่าหมอละว่าจัดพิเศษเลย ครับจัด
ก็คือส่วนสีใดของเพิ่นนะครับเพิ่นจำเป็นนะครับว่าสองคมนะครับ
ครับตะกี้เพิ่นก็ซื้อมาแพงเนาะ
แพงนะครับ
แพง
เพิ่นก็
ตอนเป็นสาวก็สิแพงครับพี่น้องอ่ะ
แม่ก็โล้นธรรมชาตินะครับ
โล้นธรรมชาติครับแม่ลูกลูกตัวเมียลูกสาว KF31 แม่ท้อง KF31 44,000 บาทนะครับโคมนี้
เบิ่งเลยครับพี่น้องเบิ่งคักๆทั้งเงาะ
ซื้อ 2ได้3นะครับไม่ต้องลุ้น
เบิ่งเหลี่ยมตัวลูกเพิ่นน้ำเนี่ย
พี่น้องเบิ่งเหลี่ยมโตหนา
ค้นหาง
ใจลูกเก่ง
ยังทันในเสานมนะครับ
บ่ต้องเศร้านม
บ่ทันเสานมจากคมนะครับ
แต่ว่าเต่านมมันยังไงอยู่เนาะโอ้ อ่ะที่เด็ดครับพี่น้อง
ท่านได้แยกแต่ก็แยกได้แล้วเนาะ
เอาชุดต่อไปครับผม ตัวต่อไปเป็นแม่ลูกโคมที่3นะครับเนาะ
3 นะครับครับแม่สุดลูกสวยคือเขาครับ
แม่สดลูกสวยเป็นแม่หัวโล้นคือกันโอ้มันนี่มีแต่ของงามเลยครับพี่น้อง อ่ะเต็มใหญ่ๆแต่ว่าตัวนี้ขยับใส่กันมาอีกเนาะ
ครับขยับไส้ครับ
หนังหนาครับแม่กับตัวใหญ่ เป็นแม่ลูกลูกสาวพอได้ครับตัวนี้
อันนี้ แม่ ลูกออกฟอร์ดนะครับ
ออกฟอร์ดเนาะ
นั่นครับ
อายุเท่าไรครับจักเดือนแล้ว
แต่ 5 เดือนกว่านะครับ
5 เดือนครับเป็นลูกสาวออกฟอร์ดแข้งขาใหญ่โค่นหางใหญ่ๆอ่ะแดงเข้มนะครับพี่น้องแดงเข้มมือนี้เขาไทย
เข้ม
สี่คำแล้วหาโมง 6 โมงคือเก่าแล้วครับพี่น้องรอบค่ำเป็นแม่ลูกลูกตัวแรกป่ะครับ
แม่นครับ แม่นครับลูกแรกครับ
เอาแม่สดลูกสวย ลูกสาวออกฟอร์ดโรโจครับพี่น้อง5 เดือนโคนหางใหญ่ๆแดงบูทครบเครื่อง แม่เพิ่นผสมไหมครับตัวนี้
แม่กับท่านได้ผสมนะครับแบบที่เป็นท้องว่างนะครับพี่น้อง
บ่ได้ผสมเนาะ ท้องว่างพี่น้องให้นมลูกกินอยู่ สูงร้อยเท่าไหร่ครับ
145บวกๆแล้วครับ
สูงประมาณ145บวกบวก
แม่สดลูกสวยแม่หนังหนาตึกเลยนะครับหนาทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ
เป็นแม่ลูกแรกครับ แม่ลูกสาวออกฟอร์ดโรโจ คูณหางใหญ่ๆครับพี่น้องเอาเบิ่งเนื้อหนังเลี่ยมโตเพิ่นหนานะครับตัวนี้หนาใหญ่ อ่ะลูกสาวกับตัวดี อ่ะครบนี่เปิดราคาเท่าไหร่ครับผม
ครับเปิดไว้ที่ 49,000 บาทครับ
49,000 บาทกับแม่หัวโล้นลูกแรกครับลูกสาวออกฟอร์ดแดงโบ๊ทครบเครื่อง ถูกตัวละ20,000กว่า
แม่นครับ
ครับพี่น้องกับง่วงงามนะครับพี่น้องง่วงงาม
เมื่อนี้ที่เด็ดแม่ลูกนะครับ
สวยๆที่เด็ดให้พี่น้องครับสำหรับผู้ใดอยากได้ง่วงงามเขาคอกเขาฟาร์มเอาไปพัฒนาต่อยอดครับ
หัวงามหัวโลนนะครับ
ปีที่แล้วก็มีเป็นแสน
ครับครับผมไม่ชื่อกับมีแสนนะครับ
รุ่นใหญ่ๆสี่ครับพี่น้องเอา49,000
49,000ลูกสาวโกโก้นะครับ
กินข้าวกินหญ้าเก่งอีกต่างหากครับพี่น้องนี่ลูกสาวสวยทำเขาให้เรียบร้อยนะครับแม่ก็เฮ็ดเขาเรียบร้อยเนาะ
ครับ
ครับ49,000เป็นราคาร้อง ต่อรองได้นะครับพี่น้องต่อรองได้แล้วก็ บอกไก่ส่งฟรีส่งได้ทั่วไทย
ส่งฟรีครับ
สำหรับใครที่กำลังมองหาวัวงามพี่น้องนี่วัวงามสวยๆเลย เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์แม่สดลูกสวย ลูกแรก
ลูกแรกครับ
5 เดือน เอกสารใบหลอดมีครบนะครับเนาะ
ครับผู้ใดอยากได้ลูกสาวออกฟอร์ดไปเชยชมนะครับโทรมาเลยครับ
พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นี่แหละครบยังไงแบบนี้พี่น้อง49,000ต่อรองได้ อ่ะพี่น้องเบิ้ง
เบื้องหลังเบื้องหาง
โอ้อลังการพี่น้อง
ครับมื้อนี้จัดที่เด็ดเลยครับ
จัดที่เด็ดเลย <laughs>
แม่นครับแม่ลูกหัวโลนทั้งนั้นนะครับ
มีแต่ตัวเด็ดๆครับพี่น้องนี่เบิ้งอีกรอบครับพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ้งกระคักครับมื้อนี้ง่วงงามต้องเน้นพิเศษจักหน่อย
เน้นๆครับให้พี่น้องเบิ่ง
นี่เนื้อหนังมันต้นโตเพิ่น ชุดต่อไปครับผม ชุดต่อไปพี่น้องเอาเป็นแม่ลูกที่เด็ดของมื้อนี้อีกโคมหนึ่งครับพี่น้อง ตัวนี้แม่ลูกลูกสาวพ่อใดครับผม
ลูกสาวเคฟเกต2ไอ้สีประดูนะครับ
ลูกสาวพ่อ KF72 ไอ้สีประดูครับพี่น้องป๊าดเม็ดสีไหมจัดจ้านครับพี่น้องแดงโบดเข้ม
คาสโนวานะครับ เบิ่งการใจลูกเลยครับ
สีเม็ดมะขามเลยเนาะ โบดจัดอายุเท่าไหร่ครับตัวนี้
6 เดือนครับ
6 เดือนครับพี่น้องเป็นแม่ลูกสาว KF72 อายุ6 เดือนเบื้องเนื้อหนังต้นโตกันเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยผมเนาะ
เฮ็ดเขาได้สวยมากเลยครับแต่งเขาได้สวย
ทำเขาเรียบร้อยครับสวยงาม เกิดจากแม่ตัวนี้ครับพี่น้อง
แม่ตัวนี้ครับ
แม่อ่างอ่างสูงร้อยเท่าไหร่ครับตัวนี้
แม่สวย แม่ก็คือตีไป147บวกครับ
ประมาณ147บวกๆครับ
ครับ
ผสมแล้วพร้อม
ครับซื้อ2รุ่น3ได้พันรอบนึงนะครับ
ผสมพอใดครับตัวนี้
กับพ่อเก่าอีกนะครับ
พอ
สีประดูเกต 2นะครับเพราะว่าเจ้าของเก่าเพิ่นก็คือเห็นการใจลูกแล้วนะครับ
KF72 นี่เนาะเพราะว่ามันตอบโจทย์ครับพี่น้อง เห็นผลงานการให้ลูกแล้วพี่น้องที่เด็ดของมือนี้ แม่สูง147ตำหนิคือสิบ่มีหยังครับพี่น้อง
บ่มีนะครับประกันตำหนินะครับเบิ่งเลยครับแข้งขา
โอ้ใจลูกเก่งแห้งพี่น้องนำนมแล้วก็ให้ผลงานที่ดี ซื้อ2ลุ้น3ครบนี้ราคาเท่าไหร่ครับหมอลำ
ครับราคานี่เปิดไว้พี่น้องต่อรองนะครับเปิดไว้ที่ 59,000 บาทครับ
59,000ก็สุดคุ้ม
เพราะว่าลูกว่ามันสองขามโค้งเด็ดว่าเจอตัวนี้แห่งเด็ดครับ
มาเจอตัวนี้พี่น้องเบิ่ง59,000ครับแม่ลูกงามๆลูกของ KF72
แต่เก่าบ่ต้องพูดถึงละครับมันว่าลักษณะ
เพิ่นเฮ็ดเขางามกว่าเนาะ
เฮ็ดแต่งเขาได้สวยมากครับสมูทเลี่ยมตัว
พี่น้องเอา เบิ่งเนื้อหนังต้นโตเพิ่น หนาลึกนะครับพี่น้องเป็นงัวที่ให้ลูกงามครับพี่น้องแล้วก็เม็ดสีจัดจ้านเลย หาตัวจับยากครับพี่น้องแม่ที่ให้ลูกงามแบบนี้ครับ
ครับผมบอกเลยว่า
50,000เท่าไหร่วะลำ
59,000 ครับ ยืนสวยครับนะครับเบิ่งยืน
59,000 บาท ต่อรองได้พี่น้องไปรุ่นเอาว่าแม่สิท้องบ่ท้องครับแต่ว่าผสมไว้ให้เรียบร้อยครับพี่น้อง
เหยียดขาหลังเหยียดดีครับ ผ่านหนึ่งรอบแล้วนะครับ
ผ่านหนึ่งรอบแล้วเนาะ
ครับพี่น้องไม่รุ่นแล้วนะครับ
โอ้เด็ดเด็ดพี่น้องเบิ่งหลังแผ่นหลังเพิ่น
แม่ก็สวยนะครับ
นี่ แม่ก็สวยครับ
ลูกตัวที่สองนะครับนี่
ตัวนี้ลูกสองเนาะ
แม่นครับลูกสามสิไป
ถ้าติดท้องก็ท้องที่3เลยพี่น้องแม่สด แต่ว่าให้ลูกเก่ง แล้วก็ ดีทุกตัวครับพี่น้องมื้อนี้ที่เด็ดเลยผู้ใด
ย่างเลยเพิ่นเบิ่งลูกเอา
โทรก่อนได้ก่อนเอาเป็นง่วงงามชุดตั้งฟาร์มได้เลย
เบิ่ง ผู้ใดมักงัวหมู
เอาเบิ่งฟังนี่ฟังนี่ พี่น้อง
แดงเม็ดมะขามขวดเรานะครับ
นี่พี่น้อง <laughs> แดงเม็ดมะขามซ้ำๆเลยครับพี่น้อง
บางดีเชื่องทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเบิ่งแผ่นหลังเลยครับเบิ่งแผ่นหลังควร
นี่ครับ 59,000 บาทพี่น้องเป็นราคารองนะครับราคาร้องต่อรองได้
9,000 ต่อรองได้ครับ
ไม่ไกลส่งฟรีได้ครับพี่น้องส่งได้ทั่วไทยนะครับ พี่น้องนี่เก็บเขาให้เรียบร้อยงามๆเลยครับพี่น้อง เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้พี่น้องตัวนี้มึง
KF72 โอ้ยแต่ลูกก็คุ้มแล้ว
ตะลูกกับคุ้มใหญ่ขึ้นมานี่โอ้ยคนแย่งกันเลยเด่นสิ
ครับ
เอาเป็นแม่บอก
บอกว่าเพื่อมัน smooth เลี่ยมตัว
อยากให้มาเบิ่งตัวจริงครับพี่น้องเพราะว่าเม็ดสีนี่เข้มกว่าในกล่องนะครับพี่น้องเข้มกว่าในกล่องหนากว่าในกล่องอีก
ถ่ายกับบานนะ
ครับพี่น้องเอา
เต็ม
59,000 บาทนะครับ ตัวต่อไป ชุดต่อไปเป็นชุดแม่ลูกครับพี่น้องเอาสวยๆเด็ดๆเอาราคาแบบจัดปูเลยโคมนี้นะครับพี่น้อง
ครับซื้อ2ได้3ครับ
เป็นแม่ลูกซื้อ2ได้3ลูกสาวพอได้ครับตัวนี้
ลูกฮุตตันนะครับ
ลูกฮุตตัน 999/1 ตัวลูกสาวเพิ่นอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ลูกกะชี11 เดือนไปแล้วครับ
11 เดือนเนาะ
นั่นครับ
แม่ท้องจักเดือน
แม่ท้องได้3 เดือนกว่านะครับ
แม่ท้อง3 เดือนกว่าครับซื้อ 2ได้ 3เลย
ประกันท้องนะ
ตรวจท้องเรียบร้อย
ครับมีคลิปตรวจท้องครับ
พี่น้องแม่ลูกสวยๆจ่ายลูกแดงโบดครบเครื่องแม่เพิ่นสูงร้อย
47 บวกครับ
แม่สูง147บวกบวกครับพี่น้องเป็นงัวเกือบ150แล้วครับพี่น้องตัวนี้เป็นลูกตัวที่ไหนครับผม
ลูกตัว2นะครับ
ลูกตัว2ตัว3ในท้องนะครับพี่น้อง
แม่นครับ
ตัว3ท้อง3 เดือน นี่สวยๆเลยครับ ลูกกับสาวกับตัวใหญ่แล้ว
แม่นครับแต่ลูกคุ้มครับ
โอ้ลูก 11 เดือนแม่ท้อง3 เดือน
3 เดือนกว่านะครับ
3 เดือนกว่า ตรวจท้องเรียบร้อยโคมนี่จัดโปรราคาอยู่ที่
39,000 บาทครับ ซื้อ2ได้3
39,000 บาทพี่น้องซื้อ2ได้3เป็นราคาร้องต่อรองได้ครับไม่ไกลส่งฟรีนะครับพี่น้องซื้อ ลูกกระโตดีครับแดงโบทครบเครื่องครับแม่สูงเกือบ 150 ครับพี่น้อง
คุ้มค่านะครับ ทั้งแม่กับท้องแล้ว
แม่กระท้อง 39,000 บาทครับพี่น้อง เป็นราคาร้องต่อรองได้ไม่ไกลส่งฟรีนะครับชุดนี้ถือว่าเด็ดอีกโคมหนึ่งครับพี่น้องโทรก่อนได้ก่อนนะครับต่อรองได้ชุดต่อไปแล้วครับผม ชุดต่อไปเป็นทีเด็ดท้ายคลิปนะครับหมอลำเนาะ
ถ่ายคลิปครับ
เอาทำสำหรับใครที่กำลังมองหาวัวไซส์ใหญ่ยักษ์ครับพี่น้อง
บิ๊กใหญ่
ตัวนี้เป็นแม่ลูกลูกสาว
KF31 นะครับ
KF31 ครับพี่น้อง
แม่กระทอง KF31 7 เดือนกว่านะครับ
แม่กระทองพอ KF31 7 เดือนกว่า
แม่นครับใกล้คลอดแล้ว
ป้าพี่น้อง แม่สูง
60ได้อยู่ดอกเอาไปกันที่157 บวกๆเนาะ
160 ประกันไปที่150บวกๆครับพี่น้องเอาเบิ้ง
157บวกๆครับ
อ่ะเบิ้งสองฟังครับพี่น้องเอาเบิ้งท้ายครับโคนหางใหญ่ๆหางลาม แม่ท้องอีก7 เดือนกว่า
เกือบ
KF31
แม่นครับ
สูงประมาณ 155
เกือบมีเกือบ 160พุ่นละครับ
ประกันไปที่155บวกเลยเนาะ
แม่นครับ 155 บวกๆไปเลยครับ
อ่ะพี่น้อง ท้องแก่นะครับพี่น้องท้องแก่7 เดือนกว่าแล้วครับเอาไปรอลุ้นเพศครับอ่ะตัวใหญ่ตัวยาวครับตัวนี้เป็นลูกที่ไหนครับตัวยืนอยู่
ลูกแรกนะครับ
ลูกแรกเนาะ
แม่นครับ
แสดงว่าตัวสองในท้อง
แม่นครับ
ตัวสองในท้องใครที่ชอบวัวไซส์ใหญ่ครับเฟรมใหญ่ๆแบบนี้ครับพี่น้อง งัวเฟรมหลักแสนกว่าหมดแล้วครับตัวนี้ นี่ลูกสาว KF31
แม่นครับ
ตัวนี้ก็หนาเลยครับพี่น้อง
หนาตึกนะครับ
แข้งขาใหญ่
กะที่บ่ได้เฮ็ดเขานะครับ
อายุก็สิประมาณปีเนาะ
ปีแล้วนะครับปีเศษๆแล้วครับ
เบียดปีเนาะเพราะว่าแม่ท้อง7 เดือนแล้ว
เป็นงัวโค้งไง
ซื้อ 2ได้3
งัวปีละลูกครับนี่งัวใหญ่ปีละลูกครับ
สีจริงสีเม็ดมะขามเลยพี่น้องแดงเข้มเลย ราคาอยู่เท่าไหร่ครับหมอลำตัวนี้
72,000 บาทครับ
เอาเบาๆเลย
ครับ
72,000 บาทแม่ท้องอีก7 เดือนครับแม่ลูกลูก KF31 แข้งขาใหญ่ครับพี่น้องอ่ะนี่ครับ สวยๆเลย 72,000ถูกตัวละ30,000กว่าบาท
ผู้ใดเล่นของใหญ่ครับ
<laughs> ถูกตัวละ30,000กว่าบาทพี่น้องสุดคุ้มเลย เป็นราคาที่ต่อรองได้อีกนิดนึง
นิดนึงนะครับ
นิดนึงพี่น้องพอได้คุยกันเพราะว่าราคานี้จัดโปรเลยอ่ะพี่น้องแม่ใส่ใหญ่ๆแบบนี้ครับ งัวเฟรมใหญ่สูง160แต่ประกันไปที่155นะครับโบทครบเครื่องนะครับแข้งขาใหญ่ท้องแก่7 เดือนแล้วนะครับเอาไปรอลุ้นเพศ โบทครบเครื่องพี่น้องสะดือกระดำพี่น้องนี่72,000 บาทต่อรองได้อีกนิดนึงนะครับพี่น้องพอได้คุยกันแล้วก็ส่งฟรีครับไม่ไกลนะครับผมราคานี้เป็นราคาจัดโปรให้พี่น้องครับสำหรับใครที่อยากได้วัวเฟรมใหญ่ไซส์ใหญ่ๆ160นะครับ ซื้อ2ได้3เนาะ จัดที่เด็ดให้พี่น้องครับ72,000 บาทเบิดไปครับหมอลำมื้อนี้
เบิดแล้วครับ
เบิดแล้วเนาะ
แม่นครับมาฝากพี่น้องซ้ำนี่แหละเพราะหอมปากหอมคอ
เป็น กับ ไทย ฝนกำลังสิมาพอดีพี่น้องมืดครึ้ม
ครับมันคำแล้ว
ดีน้อยมื้อนี้ฝนบ่ตก <laughs>
ฝากพี่น้องคมนี่นะครับเด็ดครับผู้ใดมาของไงนะครับราคานี่คือบ่ต้องถามนะครับว่า
ของใหญ่ 72,000ครับพี่น้องงัวมีแต่ตะกี้ตัดแม่ก็เป็นหลักแสนแล้วครับพี่น้องไปมักงัวเฟรมนี่ห้ามพลาดเลย
ครับ
อ่ะหรือว่าเขามาชมในคอกในฟาร์มเลยเนาะครับหมอลำเนาะ
แม่นครับว่าเบิ่งตัวจริงหลายคมหลายคู่นะครับ
ครับผมมื้อนี้ฝนสิตกค่ำก่อน
ครับ
เอาสำหรับคลิปนี้โชคโชคมันๆครับผมหมอลำสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ